ได้สานฝันน้องแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับฝันนี้ค่ะพี่
ใช่ครับ อืมก็บอกว่าจริงๆผมทำคนเดียวไม่รอดแน่ๆก็ได้เพื่อนๆนะครับก็เพื่อนที่สนิทกับกับเราแล้วก็กับนุกด้วยเพราะระหว่างทางนั้นเนี่ย
ค่ะ
อ่าระหว่างการรักษาอยู่เนี่ยก็จะมีเพื่อนเพื่อนมากมายที่ที่คอยเป็นห่วงเป็นใย พอน้องจากไปแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังแบบก็ช็อกนะครับแล้วเราก็เลยคิดว่า เราใช้สถานการณ์เนี้ย มาทำอะไรอย่างอื่นกันดีกว่าครับแทนที่เราจะนั่งเศร้าโศกเสียใจกันไปแล้วก็ทำอะไรให้แบบว่า
อืม
ให้ส่งไปถึงเขาให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ มันก็เลยเกิดงานนี้เกิดขึ้นมาจากตอนแรกเราจะทำเล็กๆของ น้อง Star Cafe ในเพจอย่างเดียวก่อนเพียงแต่ว่าพอเราได้ทราบว่าทางวาโก้เขามีโครงการดีๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเราก็เลยไปแปะทางวาโก้ซึ่งวาโก้ก็ทำอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ จากนั้นมาเราก็เดินทางไปตามหาผู้ที่จะสนับสนุนเราผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจนได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาวันนี้ก็เลยแบบ มีความสุขมากครับมีความสุขแม้กระทั่งแม้กระทั่งแค่แถลงข่าวก็มีความสุขแล้ว
อย่าง อย่างอย่างพอ
อย่างอย่างน้องนุกซี่เขาเขามีความฝันกับโครงการนี้มายังไงบ้าง
เขาอ่าตัวนุกซี่เองอ่ะเขาไม่ได้ตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นคอนเสิร์ตแต่เพียงแต่ว่าเขาอยากจะเป็นคนที่ให้ เป็นคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับหลายๆคนที่เพิ่งตรวจเจอบ้างหรือว่าที่ยังไม่ได้ไปตรวจบ้างนะครับเขาก็เลยอยากอยากที่จะตั้งเป้าไว้ว่าแบบถ้าสมมติว่าเขาเป็นกระบอกเสียงหนึ่งได้เขาก็อยากที่จะ เตือนผู้หญิงด้วยกันนะครับไม่อยากให้ไม่อยากให้ถึง ระยะปลายๆแล้วเพิ่งมารู้ตัวทีหลังเพราะว่าณสถานการณ์ตอนนี้อายุแค่สิบกว่าๆก็เจอแล้วนะครับเพราะว่า โลกใบนี้ณวันปัจจุบันนี้ อาหารการกินความเป็นอยู่นะครับแล้วมลภาวะหลายๆอย่างมันทำให้ก่อเกิดมะเร็งตัวนี้ได้นะครับมันก็เลยทำให้เขามีจุดประสงค์ที่อยากจะอยากจะเป็นกระบอกเสียงแล้วก็อยากจะให้ วิทยาทานนะครับเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนที่บางคนเนี่ยเพิ่งตรวจเจอก็ inbox มาถามนุกนุกก็จะให้โอ้ พูดคุยวันๆเนี่ย มีคนโทรมา inbox โทรมาด้วย inbox มาด้วยเยอะมากครับในช่วงเวลาที่นุกเขากำลังป่วยอยู่
อืม
เขาก็เลยมี ทั้งทั้งกำลังใจจากคนอื่นและให้กำลังใจคนอื่นด้วยครับ แต่ ในเรื่องเรื่องราวที่มาผนวกกับการที่เราจะระดมทุนอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ตามมาอีกทีหนึ่งตอนหลังครับ
แสดงว่าตอนนี้พี่ปูก็จะมีความข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมเยอะเหมือนกันใช่ไหม
อย่างอย่าง เรื่องโรคมะเร็ง เยอะขึ้น
คือเรื่องมะเร็งเต้านมเลยเนี่ยพี่ไม่ทราบหรอกครับเพียงแต่เพียงแต่ว่ารู้ว่าเวลามันเป็นแล้วมันมันจะอยู่
ค่ะ ดูแล
อยู่ในสถานการณ์ไหนยังไงแล้วก็ เวลามันจะรวดเร็วแค่ไหน นะครับเราจะรู้แค่ตรงนั้นเพราะว่าถ้าสมมติเราเจอก่อนเนี่ยครับมันจะมีวิธีการตรวจหลายๆอย่างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าบอกบอกเขาบอกว่าให้
ลองคำค
คำคลำดูบางทีมันอยู่ข้างในนะมัน ตรวจประจำปีอ่ะแต่ตรวจระบุเลยว่าตรวจมะเร็งเต้านมจะดีกว่าครับ
อืมจริงๆโครงการนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าอยากจะช่วยคนที่คัดกรองเข้ากระบวนการคัดกรองยากด้วยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากที่พี่นุ๊กไปตรวจให้เขา
ใช่ใช่อ่าที่เราเน้นไปเรื่องผู้ที่ขาดทุนทรัพย์เพราะว่าพอเราไปรักษาพานุไปรักษาครับ ครั้งแรกที่ต้องต้องไปผ่าตัดเลยไปผ่าตัดที่ศูนย์มะเร็งลพบุรีเราเห็นผู้คนมากมายครับที่นอนอยู่ในในเตียงแล้วก็ไม่มีห้องนะครับเพราะว่า ห้องมันจำกัดมากๆเช่นเดียวกันกับตอนที่โควิดแล้วห้องเตียงเต็มเหลือห้องไม่มี การรักษาอีกการรักษาอีกตอนนั้นน่ะก็ทางสามสิบบาทก็ยังไม่ได้ครอบคลุมนะครับของนุกก็ยังถือว่าเป็นเคสที่โชคดีที่ตอนนั้นสามสิบบาทรักษาโรคมะเร็งด้วยโชคดีที่ในอาทิตย์นั้นน่ะเขา ระบุว่าโรคมะเร็งสามสิบบาทโรคก็รักษาด้วยนุกก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่โชคดีไปแต่ว่าหลายๆคนที่เป็นก่อนหน้านั้นที่เราได้ไปเห็นบรรยากาศในโรงพยาบาล เราจะเห็นเลยว่า หลายๆคนน่ะไม่มีทุนทรัพย์การมาตรวจการมาคีโมเนี่ยต้องนั่งรถมาไกลมากๆมามาออกจากบ้านมาตีสามเพื่อที่จะมาโรงพยาบาลนี้ เพื่อที่มาตรวจมาให้คีโมแล้วก็นั่งรถกลับต่างจังหวัดเพราะว่ามันไม่ได้มีทุกที่นะครับ มันไม่ได้มีอุปกรณ์การรักษาอุปกรณ์การเช็คการตรวจตัว ซี ทีสแกนหรือว่าการอัลตราซาวด์เงี้ยอนามัยบางที่ก็ไม่มีครับเราเราเห็น
มีก กำหนดตัวเลขไหมคะว่าอยากได้สักเท่าไหร่
ยอดเท่าไหร่
ผมอยากให้ให้กระจายได้เยอะที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าไปกระจุกอยู่ที่เดียวได้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราทำแล้วแต่ยอดในครั้งนั้นเลยว่าเราได้เท่าไหร่เราก็จะให้มันจะมีส่วนที่บริจาคโดยตรงเลยกับส่วนที่หักรายได้ส่วนหนึ่งแล้วบริจาคเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปได้ถ้าซื้อบัตรแล้วอยากร่วมทำบุญอีกมันจะมี
ค่ะ
คิว อาร์ Code ให้บริจาค
ค่ะอันนี้คือครั้งแรกที่พี่ปูรวบรวมพรรคพวกมา
เพื่อโครงการ
ฟอร์มทีมเพื่อโครงการนี้
ครั้งแรก ผมไม่เคยทำคอนเสิร์ต
ค่ะ
ผมเคยทำคอนเสิร์ตกับนุกทีนึงครับเป็นคอนเสิร์ตแบบที่ทำกันสองคนนะแล้วก็ไปทำกับบริษัท หนีกรุงนะครับอันนั้นเริ่มที่จะรู้จักว่ามันการทำคอนเสิร์ตการจัดอีเวนต์มันเป็นยังไงแต่ถ้าทำเองเลยจริงๆอ่ะโดย Rockstar Cafe เป็นตัวโผหลักเลยเนี่ยครั้งแรก
ครับ
ครับ
แล้วดีใจไหมที่เพื่อนๆในวงการแบบ
ตอบรับ
ตอบรับกัน
เพราะว่า หลายๆคนรักนุกครับแล้วก็ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนช็อกแล้วก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นเพื่อนสนิทกับผมกับกับนุกก็คงอยากจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วในที่สุดแล้วมันก็เกิดมาเป็นงานชิ้นนี้ขึ้นมาได้
เป็นเป็นไปได้ไหมคะจากจากโปรเจกต์นี้จะต่อยอดไปอีกเรื่อยๆปู
โปรเจกต์นี้อย่างที่บอกครับไม่ได้หยุดอยู่แค่สี่ครั้งนี้ครับในปีหน้าแล้วก็จะมีอีกนะครับนั้นก็ก็ขึ้นอยู่กับว่า ลองส่งมาก็ได้ครับว่าตรงไหนที่รู้สึกว่าน่าจะ ช่วยเหลืออย่างหนักจังหวัดไหนภาคพื้นไหนลองส่งมาแล้วก็ถ้าสมมติว่าสถานที่ไหนอะครับที่มันเป็นสถานที่ที่มันเหมาะกับการจัดงานอย่างเงี้ยอยากจะ อยากจะร่วมด้วยก็ส่งเข้ามาได้ครับ inbox เข้ามาได้
พี่ปู เรายอม
ที่ Rockstar Cafe ในเพจครับ
เรายอมเป็นต้นบุญให้กับทุกคนที่จะ
ใช่แล้วเราเดี๋ยวจะไปสานต่อเองครับใช่ครับ
โอ้คะระบบสาธารณสุขที่เราคุ้นชินแบบผู้ป่วยโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันเปลี่ยนตรงไหนบ้าง
ถ้าระบบสาธารณสุขจริงๆอ่ะเรื่องมะเร็งเป็นเรื่องก็ เอาเอาเป็นว่ามันก็ใกล้ตัวอยู่เหมือนกันนะครับถ้าถ้าระยะนี้ถ้าในช่วงเวลานี้เพียงแต่ว่าอุปกรณ์การรักษาเนี่ยที่เท่านั้นแหละครับที่มันขาดแคลนถ้ามันมีอุปกรณ์การรักษาในทุกๆพื้นที่ในทุกๆโรงพยาบาลโรงพยาบาลอาจจะมีเครื่องเดียวเครื่อง <coughs> ให้เคมีบำบัดเครื่องเดียวฝ่ายรังสีอาจจะมีเครื่องฉายรังสีสแกน ซี ที สแกนหรือว่าเมมโมแกรมหรือ เอ็ม อาร์ ไอ ได้
ค่ะ
มันต้องเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างหรูอยู่พอสมควรนะเพราะเครื่องเครื่องเหล่านี้มันไม่ได้มีอยู่ทุกที่ไปเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปได้ว่า
อืม
ทุกๆที่ มีแบบนี้ มันก็จะเซฟชีวิตได้หลายคน
อืมพี่ปูคะวันนี้มาถึงมีแอบกระซิบบอกน้องนุกไหมคะว่าวันนี้แบบพี่ทำให้หนูแล้ว
อะค่ะขออนุญาตถามถึงว่า อืม
บอกทุกบอกทุกวันครับบอกทุกวันก่อนที่จะถึงวันนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ เมื่อกี้ก็พูดคุยกันอยู่ครับว่าแบบว่าวันนี้เป็นวัน
ค่ะ
ที่เพื่อนๆมากันขนาดนี้พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็หลายๆหลายๆคนให้ความสนใจนะแล้วก็ ยังคงคิดถึงเขาแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะเห็นแหละแน่นอน
ไม่ว่าจะไปไหนพี่ปูก็ยังคงที่จะเอาลูก
ใช่ครับเสมอครับเพราะว่า
มันเป็นเพราะอะไรมันมันยังคงคิดถึง
อยู่ไปด้วยกัน เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผมไปต่างประเทศนะครับมันเป็นทริปที่เรา
ค่ะ
เราเตรียมกันไว้เราเตรียมกันไว้แต่ทีนี้ พอมันเกิดขึ้นแล้ว อ่า มันมีตั๋วอยู่นะ <laughs> ตั๋วของนุก
ค่ะ
ก็เลยก็ครั้งล่าสุดที่ไปก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อแนป
ค่ะ
เอาแนปไปแทน
ได้ไปทุกที่ที่เขาอยากไปไหมคะ
ได้ไปครับ
อืม
ก็เขาอยากไปนอร์เวย์ก็ได้ไปเขาชอบบรรยากาศชอบถ่ายรูปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราไปเห็นบรรยากาศเวลาไปได้ไปอยู่พักโรงแรมที่มันสวยๆน่ารักน่ารักเราจะรู้เลยว่าถ้าเป็นเขามาอยู่เนี่ยเขาจะยืนอยู่มุมไหนถ่ายรูปตรงไหนอะไรยังไงมีความสุขแค่ไหนเราจะรู้
บอกบอกคุยคุยอะไรกับเขาบ้างคะตอนตอนที่แบบมันอยู่ในที่ที่เขาน่าจะชอบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ต้องคุยอะไรมากผมเอารูปตั้งแล้วก็
เอาเลยค่ะ
เอารูปตั้งแล้วก็นี่เลยไม่ว่าจะเดินทางก็ ก็เหมือนกับเขาอยู่ด้วยตลอดเวลา
plan ไว้ประมาณกี่ทริปอะคะที่ที่อยากจะไปเออ ยังมีอีกไหมคะ plan
ทริปที่จริงๆ plan ไว้อีกว่าเดือนกุมภาพันธ์ผมจะไปอีกทีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ก็ อ่าที่ที่ยังไม่ได้ไปมีฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อันซื้อตั๋วยังคะอันนี้
แต่ว่าอาจจะไปซ้ำที่บ้างแต่ว่าต่างรัฐต่างเมือง
ซื้อตั๋ว
อันนี้ไป ที่ผ่านมาไป <coughs> เดนมาร์กสวีเดนนอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์ครับ
กี่วันคะพี่
ที่
สิบเจ็ดวัน
เออ
โอ้โหเหนื่อยมาก
แต่ก็คือที่ที่แบบ
เหนื่อยจัดกระเป๋าเนี่ยเหนื่อย
ที่ request มานี่เป็นของน้องนุ๊กแบบเป็นคน
มันเป็น
ใช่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 
request
คือนุกนุกเป็นคนทำแผนทัวร์ไว้ก่อนแล้ว
ใช่ครับใช่ครับไปตั้งแต่จริงๆก่อนโควิดครับ
ค่ะ
อันนี้คือก่อนโควิดเลย
ค่ะ
พอมีโควิดขึ้นมาก็เลยหยุดไว้วีซ่งวีซ่าทำเรียบร้อยกันหมดแล้ว
วางวางแผน
ทำไมเขาถึง
เลยต้องมาทำใหม่
ทำไมเขาถึงเลือกไปในประเทศที่เขาพูดมา
มันจริงๆมันจะมีคนจ้างไปคอนเสิร์ตอยู่แล้วครับแล้วก็เลยคิดว่าถ้าไปไปแถบนี้เฮ้ยที่ไหนน่าสนใจบ้างเขาก็ list ของเขาเลย
นำข้อมูลมาแล้ว
ทำข้อมูล
ทำแผนไว้เรียบร้อย
การการที่เราไป checklist ตามที่นุกเขา plan ไว้มันมันมีความรู้สึกยังไงบ้างกับกับการที่เราได้ทำสำเร็จแล้วถึงแม้ว่าวันเนี้ยนุกอาจจะไม่อยู่ พี่ปู
บางที่ก็ไม่ได้ไปอย่างที่ที่ที่เขาที่เขาเอ่อทำ research เอาไว้หรอกนะครับแต่ว่ามันก็เป็นประเทศที่เขาอยากจะไปนะครับมันก็
ค่ะ
happy ก็มีความสุขอย่างที่บอกครับถ้าเผื่อเขาอยู่ด้วยเขาคง happy มากๆมีความสุขมากๆและรู้เลยว่าเขาจะไปยืนอยู่จุดไหนและถ่ายรูปตรง
จริงๆตอนตอนที่คิดว่าจะไปกันเมื่อสามปีที่แล้วอะพี่ปูมีแผนจะเซอร์ไพรส์อะไรเขาไหมตอนนั้น
ตอนแรกไปกลับว่าไป คือตอนนั้นน่ะ นุกก็ยังไม่เป็นอะไรมากด้วย
ค่ะ
มันก็เลยแบบว่ามีหลาย plan มากๆครับเพราะว่า การไปเที่ยวมันก็ทำให้ชาร์จ ชาร์จพลังของความรักนะครับของกลับมาก็อาจจะมีอะไรที่มัน ที่มันไม่ต้องเซอร์ไพรส์หรอกครับเพราะเราพูดคุยกันตลอดเวลา แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เหมาะโอกาสสักที
แล้วตอนนั้นมีอะไรปัญหาอะไรที่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปอ่ะ
โควิดครับ
เพราะโควิดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
โควิดอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนที่จะไปอาทิตย์เดียว
โควิดอ๋อ
ใช
อ่ย่างอย่างครับ
พี่ปูคะแต่หลายคน ว่าพี่รักษาแบบนุกซี่ มากอะค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณครับจริงแล้วมันสัญญามัน มันก็ผมว่ามันน่าจะเป็นทุกคนนะถ้า อ่า รักไว้แล้วก็ไม่มีฝ่ายหนึ่งไม่ไม่มีโอกาสได้ไปอ่ะผมคิดว่าถ้าถ้าเอาเข้าจริงอ่ะมันก็น่าเป็น แหละครับ แล้วเราก็เหมือนเป็นเรื่องเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่ไม่ได้ยากเย็นเลยเลยแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขด้วย แล้วก็รู้เลยว่าเขาก็ต้องมีความสุขด้วยเช่นกัน
ปูมีอะไรที่แบบว่าน้องสัญญาแล้วยังไม่ได้ทำไหมคะ
มันมีแต่สัญญาแล้วทำไม่ได้ครับเราเคยคิดว่าเราจะแต่งงานกันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำไปแต่ว่าเพียงแต่ว่า ก็ให้รู้ว่าเรามีเจตนา มีเจตนา ตั้งใจไว้แต่ณวันนี้ผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะมีความสุข นะครับมากๆเลย ที่ได้เห็นวันนี้ที่ได้เห็นนี้แล้วก็เดี๋ยวทุกๆครั้ง เขาจะได้ไปกับเราตลอดอยู่แล้วในงานคอนเสิร์ต
แสดงว่าตอนนี้ติดตัวพี่ปูตลอดเลยก็คือรูปก็จะมีติดตัว
มีหลายแอค
โอ้
หลายแอค
มีมีหลายเวอร์ชันใช่ไหมพี่
มีหลายแอคไปที่นี่ไอ้แอคเอาแอคนี้ไป
เอา
ไปไปนู่นพกไปกี่รูปพี่ปู
พกไปเยอะแค่ไหนคะ
ไปก็ไปทุกประเทศก็ไปหกลูก
หกรูปอืม
ใช่
วางรูปไว้ให้เขาเลย
ว่ารูปนี้เที่ยวประเทศนี้รูปนี้เที่ยวประเทศนี้
ใช่ ใช่ใช่ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าประเทศนี้เราเห็นรอยยิ้มแบบไหน
อ๋อ
<laughs> มันก็ดูแบบเหมือนคนโรคจิตนั่นนะ
ถ้าอยาก
โอ้
อยากให้พูดถึงความทรงจำความทรงจำในรักครั้งนี้อะค่ะที่มันแบบมันอยู่ในหัวใจเราตลอดเสมอ
ความทรงจำที่ดีที่สุดเลยก็คือผมคิดว่าเขาเป็นคน take care ทั้งผมและครอบครัวผม แล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนนะครับมันเป็นความทรงจำ ที่มันอาจจะเล็กน้อยสำหรับหลายๆครอบครัวแต่สำหรับครอบครัวผมแล้วก็สำหรับผมมันยิ่งใหญ่มากๆเป็นคนที่เสียสละ เจ็บไข้ได้ป่วย ทรมานแค่ไหนไม่ปริปากเลยไม่เคยบอกเลยว่ามันเจ็บมันปวด มีมีครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายเลยที่เขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วนั่นคือครั้งที่เขาบอกเขาว่า เขาเจ็บเขาปวด
คนก็มองว่าเราเป็นคู่แบบรักแท้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบเหมือนแบบพิสูจน์รักแท้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้สึกได้คือรู้สึกเลย รู้สึกว่านี่แหละครับใช่
ตอนนี้หลายคนก็ยังเป็นห่วงความรู้สึกคุณเกือบจะห้าเดือนแล้วมันดีขึ้นบ้างไหมตอนนี้
ตอนนี้สำหรับความ วิตกตกใจหรือว่าทุกข์ทรมานใจมันน้อยลงมากครับแต่มันมีแต่เพิ่มขึ้นด้วยความคิดถึงมากกว่า เอ่อแล้ว คือมันเป็นน้ำตาของความคิดถึงนะครับมันไม่ใช่น้ำตาของความแบบว่าเสียเศร้าโศกเสียใจ เพราะว่าเรานึกถึงทีไรมันก็จะมีน้ำตาคลอๆมาอยู่แล้วแต่ความคิดถึงเนี่ย มันจะยาวนานแน่นอน แล้วมันก็ต้องยอมรับกันไปแหละครับเพราะมันก็ต้องอีกยาว
ตอนนี้ที่บ้านจะไปที่บ้านก็ยัง ไม่เหมือนเดิม
ก็ใช่ที่บ้านตอนนี้ผมทำห้องใหม่หมดเลย
มันยังไงบ้าง
ทำก็คือ renovate ใหม่หมดครับ renovate ใหม่เพื่อแต่ไม่ใช่เพื่อที่จะลืมนะครับ เพราะว่าเราเคยคิดกันไปเหมือนกันว่าเราจะทำห้องเราจะทำอย่างนี้ผมก็เลยทำ
อ๋อ
ก็คือทำแบบที่เคยคุยกับน้องไว้ว่าเราจะทำแบบนี้
ใช่แล้วก็มีรูปเขาเหมือนเดิม
<laughs>
เสร็จหรือยังคะ
ยังครับยังครับอุตส่าห์ให้เวลาช่างไปตั้งสองอาทิตย์ไปนู่นกลับมายังไม่เสร็จเลย
โอ้
ขอโทษนะขอโทษ
<laughs> โอเคค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะคะ
ะ
ขอบคุณทุกคนครับผมครับ
ะ